คืนนี้เขาคิดถึงคุณแบบไหนโอ้นะ Congratulations สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาของคุณอาจจะดึงดูดกับคำทำนายนี้ค่ะกำลังจะสื่อสารให้คุณได้รู้ว่าคนในใจของคุณเนี่ยคืนนี้เขามีความรู้สึกนึกถึงคิดถึงคุณแบบใดนะแบบใด นะอ่ะเดี๋ยวสับสดๆกันใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยอ่ะสับสดๆดูนะดูพลังงานกันว่าคนในใจของคุณคืนนี้เขามีความคิดถึงคุณแบบใดนะจ๊ะ โอ้โห นี่คืนนี้นะต้องบอกเลยเขาดูคิดถึงคุณอย่างหนัก คิดถึงจังอยากไปหาว้าย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ำคืนนี้เนี่ยความรู้สึกคิดถึงของเขาจะรุนแรงเร่าร้อนเร้าอารมณ์เร้าหัวใจทำให้เขารู้สึกอยากจะไปหาคุณทันทีทันใดอยากจะไปหาคุณในทันทีเออนะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกเนาะโอ้ดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนเขามีความรู้สึกอยากจะไปหาคุณนะ ค่ำคืนนี้เนี่ยความคิดถึงนะต้องบอกเลยโอ้โหว้าวมากว้าวมากความคิดถึงของเขาในค่ำคืนนี้ที่มีต่อคุณเป็นความรู้สึกนึกถึงคิดถึงที่แบบว่าคิดถึงจังอยากไปหา คิดถึงมากอยากไปหา คิดถึงมากอยากเจอ คิดถึงเหลือเกินคิดถึงแบบสุดๆคิดถึงไม่มีวันหยุดเลยจ้ะนะ คือดูจากพลังงานตรงนี้ความรู้สึกคิดถึงของเขาที่มีต่อคุณในค่ำคืนนี้เป็นความรู้สึกอยากเจออยากพบอยากเจอคิดถึงคิดถึงหนักนะคิดถึงอยากเจอคิดถึงอยากกอดคิดถึงอยากพบเจอคิดถึงอยากไปหาอะไรทำนองนี้เออ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกเนาะในช่วงเวลานี้โอ้ยคิดถึงมากเผลอๆเขาส่องคุณเอาส่องคุณเอาเนี่ยค่ำคืนนี้มีการส่องมีความเอ่อส่อง story ส่องโพสต์ส่อง Facebook ส่องอะไรต่างๆของคุณน่ะเออหรือว่าอาจจะนั่งดูรูปเก่าๆนั่ง นั่งดูนู่นดูนี่ดูนั่นแล้วก็เอาแต่คิดถึงคุณคือต้องบอกเลยว่าค่ำคืนนี้ในความคิดในหัวใจของเขาจะมีแต่คุณเลยค่ะโอ้นะ เหมือนกับว่าตอนนี้ ความความเป็นคุณน่ะเข้าไปอยู่ในจิตวิญญาณของเขาเรียบร้อยแล้วโอ้ เพราะฉะนั้นความคิดถึงของเขาในค่ำคืนนี้ที่มีต่อคุณเป็นความรู้สึกคิดถึงอย่างรุนแรงแล้วก็มีความรู้สึกอยากเจออยากไปหา แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าน่าจะส่องคุณหนักมากในค่ำคืนนี้นะคะเออเพราะมีความรู้สึกนึกถึงคิดถึงมากๆนะคะอุ้ยคิดถึงหนักจนจะร้องไห้เลยอ่ะโอ้ ดูเหมือนเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงคิดถึงคุณหนักหนามากมายขนาดนี้ แต่รู้รู้แค่ว่ารู้สึกคิดถึงอ่ะ คิดถึงหนัก คิดถึงมาก คิดถึงมายคิดถึงอยากเจอ คิดถึงไปหา เป็นไปได้เหลือเกินว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ความสัมพันธ์อาจจะมีความห่างไกลกันอะไรบางอย่างเนาะนะคะ เออ แต่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้คือคิดถึงหนักมาก คิดถึงอยากเจอ คิดถึงอยากไปหา มีความรู้สึกอยากไปเจอ มีความรู้สึกอยากไปหา เพราะว่าความคิดถึงมัน หนักหนาเหลือเกินณค่ำคืนนี้ว้าว ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณแล้วก็แชร์พลังงานนี้ออกไปให้ เพื่อเป็นการตอบรับเนาะหรือเป็นการบอกเขาไปในๆว่าคุณก็คิดถึงเขาเหมือนกันนะคะเออ